สวัสดีค่ะโมจิคิวตี้ออดี้นะคะ วันนี้โมจิก็จะมารีวิว เดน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 ราเมงนั่นเอง เอ้ยบะหมี่ราเมงเนาะสนับสนุนโดย Work Me เหรอ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่านไม่ออก ก็ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ และนี่คือถ้วยของเรา เราจะไปฉีกกัน อาจจะมีเสียงรบกวนค่ะ สิ่งที่เขาให้ และนี่คือสิ่งที่เขาให้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็น เส้นบะหมี่ เอ้ย เส้นราเมง และนี้ก็เป็นน้ำมัน อันนี้ก็ ผงอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกะกันเลย เริ่มจากเส้นกันนะคะ มาแกะกัน ก็เป็นแบบนี้ เป็นเส้นมาให้เลย แล้วก็เทใส่จาน ว้ายหล่นหล่นหล่น ก็เหมือนเส้นปกติเนาะ แล้วก็ ใส่น้ำอันนี้ เป็นโชยุมั้ย ก็แกะแล้วเนาะ เรามาเทกัน สีดำๆ สีถั่วเลย คือเราลองชิมมาที่ของเซ็นทรัลเนาะ ก็ได้รู้ว่าอร่อยมาก นี่ ชิมกัน อร่อย แต่ถ้าใส่ผสมน้ำจะอร่อยกว่า ผงต่อไปเป็นผงปริศนา เป็น ใครเห็นบ้างอะมันเป็นสาหร่ายเนาะ เนี่ย อ๋อ มันเป็นสาหร่ายค่ะ มันดูน่ากินมากเลย เดี๋ยวเราไปใส่น้ำอุ่นกัน เห็นนะ ของที่เราจะเอาไป ใส่ เลย ใส่น้ำอุ่นนะ ตอนนี้น้ำอุ่นเราก็เดือดแล้ว ก็นี่ก็จะเป็นราเมงนะ แป๊บนึง
ของหมดยัง ทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว อาจจะมีเสียงรบกวนนะ เดี๋ยวไปวางที่โต๊ะกันเลย ขอโทษทีค่ะ นี่คือหน้าตามัน เราจะไปตรงนู้น ถ่ายกัน ถ่ายว่ามีอะไร บะหมี่เราก็คงอยู่เหมือนเดิม เอ้ย ราเมง ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวซ่อมนี่ เลย มาชิมน้ำก่อน อร่อยค่ะ มาชิมเส้นกันเลย นี่เส้น อร่อยนะคะ วันนี้ Moji ขอจบเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย กับราเมง